สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึง วงเงินงบประมาณ สี่แสนล้านบาทที่รัฐบาลชุดนี้ได้จัดหาให้ โดยตัวเลขปรากฏขึ้นในของ แผนงานสำนักงานสภาพัฒนากระทรวงเศรษฐกิจและสังคมนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อทางการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อสู้กับภัยโควิด อันแรกนะ ส่วนอันที่สองคือเพื่อชดเชย ผู้ที่สูญเสียจากโควิด หรือผู้ที่เป็นได้รับผลกระทบจากโควิดโดยตรง อย่างที่สามก็คือเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมผลของตัวจากเชื้อโควิดตัวนี้ ไอ้ตัวแผนการลงทุนเนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็นสี่แผนด้วยกัน สามจุดหนึ่ง จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ สามจุดสอง จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุมชน และ สามจุดสาม จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกการกระทรวงการคลังหรือแวกต่างๆนะที่เกี่ยวกับระบบการเงิน ส่วน สามจุดสี่ จะเป็นเรื่องระบบเกี่ยวกับสาธารณูปโภคต่างๆ เรื่องการขนส่ง ไฟฟ้าน้ำประปาอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับ ตัวแผนปัจจุบันนะ ผมดูตอนบ่ายสองของวันนี้นะครับผมวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวแผนเนี่ยที่คนขอไปจากกระทรวงต่างๆเนี่ยไอ้อันเนี้ยมันใช้เวลาในการหนึ่งสัปดาห์ที่ทาง รัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการสั่งไปว่าขอให้ภายในหนึ่งสัปดาห์คือขอแผนงานตัวนี้ขึ้นมา แต่เรามาชำแหละดูเนื้อในของแผนงานตัวนี้นะครับ ในจุดของ สาม สามจุดหนึ่ง เนี่ยจะเห็นว่าการท่องเที่ยวเนี่ย มีทั้งหมด ของงบไปแล้วรวมกันทั้งสิ้นนะครับ มันมีสถิติอยู่ในตัวเว็บเลยนะ สามารถเข้าไปดูได้ที่สำนักงานสภาพัฒนากระทรวงกิจและสังคม ตัวของเงินตัวของแผนที่หนึ่งที่ลงไปยังไม่ได้พิจารณานะ มีแค่สี่แสนล้านนะ แต่แค่ สามจุดหนึ่ง อย่างเดียวเนี่ย เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย มันรวมไปแล้วที่คนตั้งงบขอมาทั้งหมดก็คือ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสาม ร้อยสอง ล้านบาท จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แผน ส่วน สามจุดสอง จะเป็นเรื่องของชุมชนเรื่องของรัฐวิสาหกิจชุมชนต่างๆนานาเนี่ย มีคนตั้งงบขอไปแล้ว สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท นะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า แผนเข้าไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของ สามจุดสาม เรื่องเกี่ยวกับทางกระทรวงการคลังการเงินเนี่ย อันนี้ไม่มีแผนเศรษฐกิจอะไรที่ขอเข้ามาหรือขอเข้ามาจากหน่วยงานกระทรวงต่างๆในการขอตั้งงบชุดนี้เข้าไปขอเลย แล้วก็ในส่วนที่สี่เรื่องเกี่ยวกับ ระบบสาธารณูปโภคนะครับ ตัวงบตัวนี้มีคนตั้งงบขอไปแล้วอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท มีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง รายการ ที่เป็นตัวแผนนะ โอเค แต่ที่แน่ๆเนี่ย พอเราสังเกตไปที่แต่ละตัวเนี่ย ผมลองอ่านหัวข้อคร่าวๆแล้วผมไม่สามารถจะอ่านเข้าไปได้ในตัวแผนแต่ละอันเพราะมันยาวมาก ตัวเพจรู้สึกมันจะมีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก เพจละในตัวที่กระทรวงต่างๆเขียนขอไปในตัวแผนไอ้จำนวน สี่แสนล้านบาทเนี่ย แล้วก็เมื่อเราอ่านจากหัวข้อต่างๆนานาเราจะพบว่าไอ้แต่ละอันเนี่ยบางอันมันเป็นงบที่เป็นงบจากของเก่าขึ้นมาเพื่อเขียนมาใหม่ในแผนนี้ไม่ใช่เป็นแผนที่ เราต้องย้อนกลับไปดูวัตถุประสงค์นะเพื่อสาธารณสุขและการแพทย์เพื่อในการป้องกันโควิดใช่ไหมแล้วก็ ข้อที่สองเขาเขียนมาเนี่ยมันเหมือนกับเรื่องของการเยียวยารักษาผู้ที่ประสบผลจากโควิดส่วนข้อที่สามนี่คือฟื้นฟูเศรษฐกิจ กับผลกระทบจากโควิดแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย คือกลายเป็นแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกินกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันกลายเป็นเรื่องของการขอเรื่องมันเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องสาธารณูปโภคที่มีอยู่แล้วหรือดั้งเดิมอยู่แล้วหรือแม้แต่การ ทำถนนซ่อมทางการจ้างมันไม่ใช่มันแทบจะเป็นน้อยมากเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของลงมาตรงโควิดชัดๆเนี่ยคือ ผมว่านะไอ้งบก้อนนี้มันก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะว่าสุดท้ายมันเป็นไงแต่นี่มันคือขนาดแค่ว่ายังไม่ได้ผ่านการประเมินหรืออะไรนะแค่เป็นแผนขึ้นมาแต่ก็ดีว่าตัวของ กระทรวงสภาพัฒน์เนี่ยเอาไอ้ตัวเลขตัวนี้แล้วก็ตัวของไอ้ตัวจำนวนตัวนี้ลงมาในเว็บของเขาเลยทำให้เราสามารถเห็นแผนนี้ได้แต่ก็น่าจับตาต่อไปว่าจะมีว่าผลการตัดสินออกมาว่าแผนตัวไหนจะได้ไม่ได้หรือยังไงเนี่ย ผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไงก็ลองติดตามดูกันนะครับ